ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับผมนะครับ ตั้มเชียงใหม่นะครับ ก็เป็นไงครับ ในส่วนของเจ้าขุนเขานะครับ อันนี้คือง่อน ง่อน ง่อน ง่อนจริงๆ ครับ ง่อนที่พัฒนามานะครับ คือเป็นไก่ตีตอนะครับ โอ้โห แข้งนี่เจ็บมากครับ มันลึกครับ มันตีจ้ำแผลครับ มันตีฝังครับ เขาเรียกว่าตีฝัง ถ้าเป็นบ้านผมนี่คือตีหลุนะครับ ตีให้หลุ <coughs> ให้หลุให้พังนะครับ บ้านผมอะครับ ตีให้พังไปเลย โอ้ เจ้าเวกัสก็คือชนก็ ผมก็เห็นนะครับ ผมก็เห็นทำการแสดงนะครับ ที่ชนะนะ ผมก็เห็นไวนะครับ นั้นไวครับ ไวปากไวโยกนะครับ แล้วก็แข้งหน้าเลาะนะครับ ก็ส่วนเจ้าขุนเขาเนี่ย ผมก็เคยเห็นครั้งหนึ่งนะครับ ตัวเขียวๆ เนี่ย <coughs> นะครับ ผมก็เคยเห็นครั้งหนึ่งเนี่ยที่ชนนะครับ ที่ทำการแสดง ก็เห็นแล้วครับ ก็คือแบบตัวนี้คือแบบแข้งจัดมากนะครับ แข้งจัดในที่นี้คือแข้งมันลึกครับ มันแข้งเจ็บครับ แข้งมันลึกครับ แล้วก็เอาไปเจอกันนะครับ ที่เมื่อวาน ผมคิดในใจนะครับ ในส่วนตัวนะครับ คิดในใจว่า ไอ้ถ้ามันหยิบได้ประมาณแข้งสองแข้งนี่คือแบบอยู่อะนะครับ ถ้าหยิบจังๆอะครับ แข้งสองแข้งนี่อยู่นะครับ อยู่แน่นอนครับ ปรากฏว่าเหมือนที่คิดไว้เลยนะครับ ความ <coughs> ปราดเปรียว ความว่องไวนี้อาจจะเป็นในส่วนของเวกัสนะครับ ที่เห็นนะครับ กะว่า เอ๊ะ จะเหมือนคล้ายๆ ว่าตับเต็บตับเต็บอย่างเงี้ยนะครับ ตับเต็บตับเต็บ โยก แข้งหน้าอะไรประมาณนี้นะครับ แต่โดนหยิบไปสองสามทีปุ๊บ หยุดหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เพราะว่ามันตีจ้ำแผลนะครับ ก็เกินนะครับ มันสุดยอดจริงๆ ที่เขาพัฒนานะครับ แล้วก็ใครที่ได้ไปนะครับ ไปเพาะนะครับ น่าจะโอเคนะครับ สำหรับผมนะครับ ถ้าไปเพาะนะครับ ไม่ต้องอะไรมากนะครับ คือสองสามแข้งนี่คือมีอาการหมดนะครับ ผมว่า <coughs> ผมอยู่เหนือนะครับ ผมอยู่เหนือ <coughs> มันน้ำหนักมันคงจะ 2 กิโล 8 2 กิโล 9 มั้ง ผมไม่แน่ใจ แต่มันใหญ่มากนะครับ เห็นเขาอุ้มมันใหญ่มากนะครับ แล้วลองมาคิดถ้ามาทางเหนือปุ๊บเนี่ย ผมว่าน่าจะโดนในส่วนของแข้งหน้านะครับ เหลี่ยมอะไรต่างๆ นะครับ <coughs> ที่จะไปเหมือนแบบคล้ายๆ ว่าสะกิดสะกิดอะครับ สะกิดสะกิดอะครับ เพราะว่ามัน กระดูกมันไม่ได้ครับ แต่ความว่องไวนี่ทางเหนือนี่มีแน่นะครับ ที่ผมพูดแบบนี้คือมันน่ามาพัฒนาครับ น่าเอามาพัฒนาครับ ไม่ต้องอะไรมากนะครับ แค่เสริมในส่วนของปากไว แล้วก็แข้งหน้าอีกนิดนึงนะครับ ก็คือ <coughs> สามารถไปทำการแสดง ถ้าเป็นบ้านผมนะ แถวบ้านผมนี่คือสบายนะครับ <coughs> กระดูกดีอย่างเงี้ยครับ ทรงดีครับ มีแข้งหน้ากระแทกไปแล้วหยิบปากไวนะครับ คางได้หน้าหงอนได้ก็จบครับ ไม่ต้องลีลามากนะครับ เพราะว่ากระดูกอะไรมันรับได้ครับ มันคืออุ่นใจอะ เวลาถ้าเราเอาไปทำการแสดงอะ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้แหละครับ สิ่งที่มุมมองนะครับ ถ้าใครมีทุนทรัพย์นะครับ ผมว่าน่าจะเอาไปในส่วนของการฝากผสมนะครับ น่าคิดนะครับ ตัวนี้สุดยอดครับ เห็นแล้วปุ๊บ ขึ้นทีมีสะดุ้งนะครับ ขึ้นทีมีสะดุ้งนะครับ ใครที่มีกำลังทรัพย์แล้วก็เป็นนักพัฒนานะครับ ก็คัดแม่ที่จ่ายลูกดีๆ ไปอะ น่าจะได้อยู่ แต่ของผมเนี่ย ถ้าผมมีกำลังทรัพย์นะครับ <coughs> ผมก็เล็งไว้แล้วครับ คู่เกิดเจ้าเลิศศิลา แล้วก็ <coughs> คู่เกิดเจ้านฤนาถ ไปทางเดียวกันแน่นอนนะครับ รับรองครับ สุดยอด โอเคครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครที่เห็นคลิปนี้แล้ว แล้วก็จะนำไปพัฒนานะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ